เอี้ยง เอี้ยงเห็นไอ้ดำขาเจ็บดูสิ ไอ้เอี้ยงไอ้ดำมันขาเจ็บนะเอี้ยง ดูสิดูเอี้ยงเห็นไอ้ดำเจ็บ ตามกัน ช่วยดิช่วยดำดิดำเป็นไรขาเจ็บนะ เอี้ยง แม่บอกว่าจะตามมาตามมาทำไมขาเจ็บเนี่ย ดูเดิน ตามมาทำไมล่ะ หืม ก็เจ็บขาจะตามมันทำไม จ้ะอยู่กับเอี้ยงนะเอี้ยงเป็นเพื่อนนะ เอี้ยงมันดูไอ้ดำเลย เลย เอี้ยงมาดูไอ้ดำ จะตามมาเรื่องอะไรเนี่ย ดูไอ้ขี้ดื้อนะเข้าไปให้หนามติดอีก ไปลุยหนามทำไมอีกอะ ฮะ ไม่ต้องตามแม่ไปแล้ว เจ็บขายกยกจะเดินมาใหม่ ตามก็ไม่ทันหรอก แต่แม่ไปแล้ว เอี้ยงก็ตามเขาอยู่เนี่ยเอี้ยง ตามมาดูแลเจ้าดำ เลยดำเลยเอี้ยงมาตามมาดู เอี้ยงเอาข้าวเอาเอี้ยงเอาเอี้ยง เอี้ยงเอา เอาดำ มันจะกินแต่กระดูกมันไม่มีแล้ว ให้เอี้ยงมันเข้าอ่ะ ไอ้เสื้อมาแล้วไอ้เสื้อมาแล้ว ไอ้เสื้อมาแล้ว มันไม่มีแล้วลูกกระดูกมันไม่มีแล้ว แม่ก็ค้นให้เนี่ยมันไม่มีกระดูกแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วดำหมดแล้ว เอ้า กระดูกเนี่ยไม่เอาอ่ะ เอ้า อ้าว โอ้ เอ้า ไม่เอาเหรอกระดูกเนี่ย อ่ะไม่เอาแม่ไว้แล้ว